โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะทุกคน โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาปั่นสล็อตนะทุกคน เหมือนเดิม ปั่นสล็อตอีกแล้ว แต่ผมคิดไม่ออกว่าว่าจะเล่นเกมอะไร อืม เกมใหม่ๆมันไม่ค่อยจ่ายแล้วว่ะทุกคน ผมเล่นไม่เคยจ่ายเลย นี่มาลองเล่นเกมเก่าๆมั่งดีกว่า กลับมาเล่น Cat Cafe ดีกว่าทุกคน โอเค เดี๋ยวก็จะไปเริ่มกันเลยนะทุกคน แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกม ดัมมี่เเลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม โอเคทุกคน แล้วก็ถ้าใครรอโค้ดนะทุกคน ท้ายคลิปมีโค้ดแจกแล้วนะทุกคน ก็รอดูกันได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า โหลดแป๊บ โหลดช้านิดนึงนะ เน็ตค่อนข้างที่จะเก่ากำกึก พกทุนที่ หก เอ็ม นะทุกคน หกจุดสี่ เอ็ม ไป ร้อยหมุนที่เบ็ดแสน ขอลั่นๆดีๆหน่อย ผมไม่ได้แตกมานานแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอปิดเสียงก่อน เดี๋ยวมันมีเสียงรบกวน เอาใหม่ ร้อย เอ็ม เอ้ย ไม่ใช่ ร้อยหมุน เหลือ สี่ เอ็ม แล้ว อะไรวะ พี่ก็ทำเกิน มา สวย ฟรีเกมเข้าไปแสน สิบสี่หมุน จัดไป เหลือ สิบเอ็ด หมุนแล้ว ตัวคูณมาหน่อย ตัวคูณลงมาหน่อย โอเค เหลือห้าหมุน เหลือสามหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้าย หนึ่งหมุนสุดท้าย สวย อุ้ย สิบห้าล้าน โอ้ย กำไรมาว่ะ โอเค สิบหกล้าน สิบหก เอ็ม นะทุกคน มา เราไหลต่อยาวๆเลย มา โอ้ย เกือบ ขยับเบ็ดกันหน่อยดีกว่า เราขยับเบ็ดกันหน่อยดีกว่า ไปที่เบ็ดสองแสนเลยนะ เผื่อมันมาอีก ไป ขอลั่นๆ โอเค สี่แสน สองหมื่นเองเหรอ ล้านหนึ่ง ห้าแสน หุ้ย ดอกนี้มาสวยครับ เมกาวิน หก เอ็ม ตัวคูณ ตอนเนี้ย scatter ดีกว่า scatter ดีกว่า อีกนิดเดียว อื้อหือ ตึ๊บ อื้อหือ เสียวสันหลัง ห้าแถวยังไงอะ มาอีกหรือเปล่า จะมาให้ผมอีกหรือเปล่า จะมาให้ผมอีกหรือเปล่า โอ้ สวย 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 เจ็ด เอ็ม ขออีกได้ไหม ตึ้ง อย่าไปทัก อย่าไปทัก ถ้าทักแล้วมันจะไม่มา ต้องห้ามทักนะทุกคน สูตรนี้ใช้ได้ แต่รอบแรกทักมันลงมาเลยนี่หว่า ผมอยากเปิด full screen เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเปิดแล้วเมาส์มันหายอ่ะ ขอเล่นแบบนี้แล้วกัน ยังไง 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 โอ้โห หนึ่งล้าน อือหือ มาหน่อยได้ไหมครับ มาหน่อยได้ไหมครับ ฟรีเกมมามาหน่อยได้ไหมครับ ยี่สิบสี่ เอ็ม มันน้อยนะ ถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ จะลงก็ไม่ลง อย่าล่ำไรดิ หมดละร้อยหมุน จัดอีกร้อยหมุนไป หายไปนานว่ะ ปึ๊ม อืม อื้อหือ มาหน่อยเฮ้ย อุ้ยเชี่ย ก็ขออภัยในคำหยาบนะคนสองล้าน ก็ยังดีว่ะ เหลือยี่สิบสองล้าน ฟรีเกมมา เกตเตอร์มา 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 เกมที่คิดจะไม่จ่ายนี่ก็จ่ายนะ งงเหมือนกัน อยู่ดีก็จ่ายเฉยเลย และจ่ายเยอะด้วย เก้าแสนเองเหรอ ตัวคูณลืมเลยนะ เริ่มเงียบแล้ว ไม่อยากให้เงียบเลยอ่ะ อื้อหือ โอเค หกล้าน เมกาวินอีกแล้ว สวยงาม โอเค สี่แสนได้สองที หมดละ สี่แสนเมื่อกี้ โอเค สองล้าน บิ๊กวิน โห เกตเตอร์สองตัว เกตเตอร์จะไม่ลงจริงดิ จะไม่ลงจริงดิ พูดปุ๊บมาให้ลุ้นปั๊บ ไม่พูดมันก็ไม่โผล่มาเลยนะ โอ้โหย หกล้านอีกแล้วนะครับ สามสิบล้านแล้วทุกคน สามสิบล้านแล้ว ลงมาเหลือยี่สิบเก้าแล้ว มา สวย แล้วเพจสองแสนด้วยไง โอเค อุ้ย เยอะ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  สิบเจ็ดหมุน ตัวคูณ มาก่อน ตัวคูณ ตัวคูณ โอ้หมุนว่าวสะบัดเลยว่ะ โอเค ตัวคูณมาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง แต่ไปอยู่แถวท้ายหมดเลยอะ ข้างหน้า หน้าหน้า มาหน่อย ตัวคูณ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ แปดล้าน โอเค ก็ยังดีวะ โอเค ก็ยังดีวะ ดีกว่ามันไม่มา ถ้าได้ห้าสิบล้านผมพอเลยนะทุกคน ถ้าได้ห้าสิบล้านผมพอเลย ห้าสิบล้านเลิก ตอนนี้เรากำไรจ๋าๆแล้วเนี่ย กำไรมากละ กำไรเราหลาย โอเค เมื่อกี้ยังจ่ายไม่ค่อยสุดว่ะ ผมว่ามันมาแน่ มันต้องมาสักดอกหนึ่งอะ แล้วเบ็ดสองแสนอะ โอ้ย อย่างเงียบดิ เงียบแล้วผมใจไม่ดีเลย เงียบแล้วผมใจไม่ดีเลย ปึ๊บ หยุดก่อน เราปรับเบ็ดดีกว่า ขอสักสิบหมุน เหลือห้าหมุนแล้ว โอ้ย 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 เบ็ดสี่แสน เบ็ดสี่แสน ลงแล้ว เอาที่มาดิ เยอะอยู่นะ ได้อยู่ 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 สิบหกหมุน สิบสองหมุน เหลือสิบเอ็ดหมุนแล้ว ตัวคูณไปไหนอะ เหลือแปดหมุนแล้ว เจ็ดหมุน สี่ล้าน บิ๊กวิน โอ้โห สิบสี่ล้าน สวยงาม ผมว่าถึงแน่ รอบเนี้ย ถ้ามันมา ถ้ามันมาดอกเดียวถึงแน่ ถ้ามันมาดอกเดียวถึงแน่ เนี่ยถึงแน่ ถึงแน่ ถึงแน่ ถึงไหน ถึงไหน ถึงแน่ โฮ้ย ถึงไหน ถึงแน่ ถึงแล้วไง เลยมาเยอะด้วยดิทุกคน โอเคพอดีกว่า พอดีกว่า มันจ่ายมาละ เราพอดีกว่า เราไปดูโค้ดกันดีกว่าทุกคน โอเคนะทุกคนก็วิธีใส่โค้ดนะครับ ก็กดไปที่สาม สามขีดข้างบนเลยนะ แล้วก็กดรูปกุญแจนะทุกคน มา โค้ดวันนี้ก็ B B N W H สาม U M นะทุกคน โอเค ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับทุกคน ก็ยืนยันไปเลย ปึ้ม ได้อีกห้าหมื่น โอเคนะครับ ทุกคนก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับทุกคน แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม